<laughs> สวัสดี ผมชื่อนีโม่ง พวกคุณอาจจะสงสัยว่าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <laughs> คงต้องเล่าย้อนความไปตอนที่ผมยังเป็นไข่
ไกลไปเว้ยสัตว์
ไกลไปเหรอ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ตรงนี้ ผมก็แค่กำลังหาอะไรกินอยู่ในทะเล และผมก็บังเอิญเจอหนอนน่าอร่อย <laughs> ปลาที่ไหนจะสามารถต่อต้านความยั่วยวนของหนอนตัวจุกดือได้ <laughs> ผมก็เลยง่ำเข้าไปหนึ่งที รู้ตัวอีกทีผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ผมยังเด็ก ตอนนั้นคุณพ่อกับคุณน้าตัวสีฟ้าๆก็มาช่วยผมอยู่หรอก แต่ตอนนี้พวกแกคงกลายเป็นอาหารนกนางนวลไปแล้ว แต่ไม่ต้องห่วง ผมรู้ทางออกจากสถานการณ์นี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องออกจากเข่งเน่าๆนี่ก่อน โดยการกด A และ D เพื่อเป็นการขยับแล้ว W ล่ะ กูตดเหรอ และไอ้ปลานี่มันอุ้ย90ได้ไง เราไม่รู้จักกันซะหน่อย กูแล้วกูจะถึงไหมเนี่ย <laughs> กูเป็นปลามาทั้งชีวิต กูว่ายน้ำเว้ยไอ้เฮ้ยกูเดินไม่เป็น เฮ้ย ฮึบ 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 <laughs> เรากำลังปรับตัวให้เข้ากับบก มันไม่แปลกหรอกที่เราจะ ทำไมมันยิ่งพยายามมันยิ่งกลับมาที่เดิมวะ เฮ้ย เหมือนจะจับทางได้ละปุ๊บ ฮึบ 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 โอ้โหพรสวรรค์ <laughs> ตรงนี้ถ้าจะขึ้นยากฮึบเฮ้ย โอ้โห เรามีพรสวรรค์เหมือนกันนะ บางทีเราอาจจะย้ายขึ้นมาแบบอาศัยบนบกเลยก็ได้มัน ยิ่งใหญ่ กูไม่อยากเป็นละปลายิ่งใหญ่เหี้ยอะไรเนี่ย ฮึบโอ้โห ทำไมมันย้อนกลับมาวะ ผมอยากอยู่แล้ว เฮ้ย เห็นทะเลแล้วนี่หว่า ทะเลอยู่ตรงหน้าแค่นี้ เราจะยอมแพ้ได้ไง อึ๊บ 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 ในเมื่อเราใช้ตดไม่ได้เราก็ใช้วิธีแมนนวล อึ๊บ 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 นี่ไง โอ้โห โคตรเซียน ไม่คิดว่ามันจะทรมานขนาดนี้ กูแค่อยากกลับบ้านแล้วนั่นเอง โอ้โห come on ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เทคนิคนี้ เทคนิคนี้ มันได้ผล <laughs> มันได้ผลได้ไงวะ ทะเลที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี้มันไปไหนแล้ววะทำไมมันรู้สึกมัน ย่า มันไกลจัง กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วเอ้ย นี่ไง น้ำเนี่ย น้ำอยู่ข้างๆเนี่ยทำไมไม่ลงไปทางนี้ โอ้ย โห ง่ายมาก ทั้งเป็น อย่านะ เราติดรถใครสักคนไปกลับไปเที่ยวชายทะเลเงี้ย ไม่ได้เหรอ ไม่มีใครอยากไปเที่ยวทะเลเลยเงี้ย ฮึบ จะไม่มี ไม่ยอมโดนแดกให้มันจบๆอ่ะ ไม่ต้องเหนื่อยสู้ชีวิตขนาดนี้ข้ามไปไงเนี่ย ปึ๊บ ทางนี้แหละปึ๊บ แย่ละ แย่แล้วโอเคเราอยู่ตรงนี้เราปลอดภัยเราได้มาครึ่งทางแล้วตรงนี้คือ safe zone หลังรถคันนี้ไปเราจะกระโดดข้ามไปทันที โอ้ no เฮ้ยตรงนี้เป็น safe zone หรือเปล่าโอเคไม่ โอ้แย่ละ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้รอจนมา recharge เสร็จ อันนี้คือห่างเราถือโดนไหม แม่งฮึบโดดไปครึ่งทางข้ามปั๊บ มาเรากำลังจะไปถึงอีกฝั่งของถนนโอ้ตื่นเต้นทะเลอยู่ข้างหน้า ไม่เอานะโอเคโอ้โหเสียวจี๊ดเราชาร์จเต็มเลยเราเล่น play safe ไปปุ๊บไปปั๊บ อู้ เฮ้ยเราตกปะเนี่ย ไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่ผิดทางผิดทาง ย่าโอ้ มึงเรามาเล่นเองมันยากกว่าที่คิดอย่าบอกว่าถ้าตกตรงนี้กูต้องเริ่มใหม่จะไรไปเปล่าโม่งโม่งโม่งขอร้องให้ได้ดั่งใจสักครั้งหนึ่ง ฮึบ เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ดีว่าเหนื่อยแทนมันเลยเนี่ยไอชิปาเนี่ย ไป ไปเลย จะไปเลย จะไป ทะเล เฮ้ย น้ำ โอ้โหแห้งมานานอยู่ในน้ำเราก็ยังตดได้เหรอในนี้เราว่ายนิดนึงไม่ได้เหรอเรายังต้องตะกุดตะกิดตะกายตะกุยตะกายอย่างนี้อีกเหรอ มีพาโค้งพาครัวมีข้อให้ท่ามฮะมีท่อให้ข้าม วุบ ผมไปไม่ได้จริงด้วยนึกว่าทำมาหลอกกูไปข้างหน้ายังยากเลยมึงให้กูลอดท่อ โอ้โหไม่เท่าไหร่นี่ว่าทำมายากกว่านี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่ละติด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติด ติดชิบหายละ วุบนี่ทางตรงโอ้โหเท่านั้นแหละกลับก่อนได้ไหมกลับก่อนละกลับก่อนแล้วเราค่อย เฮ้ยกลับกงกลับอะไรเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วย ช่วยด้วยไม่อยากเริ่มใหม่ช่วยด้วยขอร้อง ขอร้องขอร้องละขอร้องละซ่า โอ้โหตรงนี้ถ้าจะง่ายๆ โอ้ยเฮียมีอีกที่นึกว่าเรียกแฟพี่เบิร์ดเหรอคุณปลานะ เกมง่ายมาก เกมง่ายมาก เฮ้ยนี่มันใช่เลยนะน่ะเห็นทะเลแล้วว้าว ในที่สุด ในที่สุดเฮ้ยอะไรอะ แย่ละ เอ้ย โอ้โหหลบได้ฉิวเฉียด เฮ้ยโอเคโอเค ฮึบโอ้โห โอ้โหอย่างนี้จะไปไงอะ เฮ้ยโอ้ขยับเซ่ แย่ละ เฮ้ยอย่านะโธ่ come on มาแล้วเว้ย โอ้โห อันนี้แหละ ไปได้ไกล ถ้าอย่างนี้แหละต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ยังไม่มีใครลงมายังไม่มีลงมา ต่อเนื่อง ต้องระวังการโจมตีทางอากาศ ต่อเนื่อง ง่ายมากแบบนี้ง่ายมาก ต่อเนื่อง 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 มันโดนตรงไหน เอ๊ ตัวนี้หลบได้ แย่แล้ว ไม่เงย ฮึบ เล่นอย่างใจเย็น มันก็แค่เกม ทะเล ไม่กลับก็ไม่มีใครตายนอกจากกู อุ้ย อิสรภาพ โอเค อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำโอ้ หุย มันโดนตรงไหนวะ ไม่เอานะ เฮ้ย เมื่อกี้มันมาทั้งฝูงเลย เฮ้ย โอ้โหผิดทางได้ไงวะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย มันมาทีขนาดนี้ เริ่มยาก ตรงนี้สบายสบาย เฮ้ เฮ้ย ฮึบโอเค อย่างนี้ค่อยดีหน่อย เอาเราอันนี้เอาไว้ถอย ถ้ามัน มาปลายห่างมากเกินไปเราก็เถิบมาข้างหน้า
Why are we still here?
นิดเดียว ไอ้เล่นเลย กูพอแล้ว ไอ้สัส